สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ นี่คือผลงานช่วงเช้านี้นะครับ ขึ้นโคกไปนะ ว่าสิไปหาเห็ดเผาะ หาเห็ดปวกว่าซั่นครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เกิดนะครับ แถวเฮา แถวบ้านผม เห็ดปวกเห็ดเผาะบ่ทันได้ออกนะครับ ก็เลยขึ้นโคก แวะเข้าป่าดอกกระเจียวนะครับ หาดอกกระเจียวกันนะว่าซั่นเนาะ ก็นี่แหละครับ ผลงานมื้อนี้ครับ ผลงานก็โอเคอยู่ ถือว่าได้หลายเติบนะครับ ได้หลายเติบอยู่นะครับเนาะ มีแต่ดอกงามๆ มีแต่ดอกพอดีเลยนะครับ มื้อนี้เนาะ บ่มีดอกเฒ่านะครับ นี่ครับ มีแต่ดอกงามๆ สวยๆ นะครับ ให้เบิ่งนะครับ นี่ล่ะครับ ดอกพอดีกินนะครับ พอดีกินเลย ดอกงาม ดอกดีอีหลีนะครับ ดอกมุกดอกงามนะครับ ดอกกระเจียวสวยๆ นะครับ เอามาลวกนะครับ มาลวกมาต้ม กินกับป่นกับแจ่วนะครับ ได้เบิดนะครับเนาะ สำหรับผู้ใดมักกินแบบในส่วนของสมุนไพรนะครับ ในส่วนของสมุนไพรนะครับ ผมแนะนำนะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนล้างดีๆ นะครับ ล้างดีแล้วก็เอาไปเฮ็ดชานะครับ ชาดอกกระเจียวนะครับ เอาไปต้มนะครับ ต้มแล้วกินน้ำนะครับ โอ้ สุดยอดเลยเด้ครับ ความหอมนะครับ ทั้งหอมนะครับ แล้วก็สีงามพร้อมครับ ออกเป็นสีม่วงๆ นะครับเนาะ สีม่วงๆ สวยงามอีหลีเด้อครับ เด้อ บ่เชื่อผมลองเฮ็ดเบิ่งครับ ลองทำดูนะครับ ลองทำดู ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ อย่าให้ผมตั๋วได้ครับ มักหวานก็ใส่น้ำตาลนะครับ บ่มักหวานก็บ่ใส่นะครับ กินสดๆ ก็ได้นะครับ กินแบบต้มแล้วนะครับ ต้มแล้วเราก็มากรองเอาน้ำเพิ่น หรือบ่กรองก็ได้นะครับ ล้างดีๆ แล้วเนาะ เราก็เอาไปต้มนะครับ ต้มจัก 5 นาทีนะครับ น้ำมันก็สิออกนะครับ น้ำมันก็จะออกเป็นสีม่วงงามคือหยังนี่ครับเนาะ เป็นสีม่วงสวยงามนะครับ แล้วก็มีรสชาติกลมกล่อมนะครับ กลิ่นนี่หอมนะครับ กลิ่นหอมอีหลีนะครับ ลองดูนะครับ แล้วท่านจะติดใจนะครับเนาะ เป็นตระกูลเดียวกันกับในส่วนของขมิ้นนะครับ ขมิ้น พวกตระกูลนี่ล่ะ ขิงข่านะครับ ตระกูลเดียวกันนะครับเนาะ ลองเบิ่งนะครับ เป็นสมุนไพรล้วนๆ นะครับ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งนะครับ ว่านตุ้มหูบนะครับ ว่านตุ้มหูบเราก็เอามาต้มก็ได้นะครับ ต้มแล้วก็กินแบบเดียวกันนะครับ แล้วก็มาเฮ็ดเป็นน้ำสมุนไพรได้คือกันนะครับ ดอกกระเจียวก็เหมือนกันนะครับ ลองเบิ่งนะครับ ลองดู ให้ทุกคนลองดูครับ อย่าให้ผมตั๋วได้นะครับ ลองดูแล้วรับรองท่านจะติดใจ กระเจียวเกิดธรรมชาตินะครับ สิมีคุณประโยชน์กว่ากระเจียวที่เฮาปลูกนะครับ ที่เขาเจ้าปลูกนะครับ สรรพคุณทางยาก็สิต่างกันนะครับเนาะ ความแซ่บก็สิต่างกันนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วฝากนะครับ ผู้ใดมีนะครับ ลองทำดูนะครับ ลองทำเมนูใหม่ๆ ดูนะครับ คิดค้นเบิ่งนะครับเนาะ อิหยังแปลกๆ นะครับ รับรองว่าบ่มีผิดพลาด บ่มีผิดนะครับเนาะ ลองเบิ่งก็แล้วกันนะครับเนาะ รับรองครับ รับรองท่านจะติดใจนะครับ ไม่มีอะไรที่เกินความสามารถของพวกเราได้นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นฝากนะครับเนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ผมนำนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับผม